เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางสาวดวงกมลบุญชู ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนาฏศิลป์ โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ตามบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ค่ะ ดิฉันได้รับหน้าที่การสอนในรายวิชามโนราหนึ่ง ซึ่งเป็นรายวิชาเพิ่มเติมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนได้เห็นความสำคัญในการเรียนวิชามโนรา เพราะบริบทของชุมชนและวิถีชีวิตในท้องถิ่นเกี่ยวเนื่องกับมโนรา โรงเรียนก้างปลาวิทยาคมอยู่ใกล้กับวัดก้างปลา ซึ่งมีวิหารเซิร์สมโนราหนึ่งเดียวในโลก และมีพระแม่แก่อันศักดิ์สิทธิ์ ใครบนบานศาลกล่าวก็มักจะแก้บนด้วยการรำมโนรา การนำชุดมโนราหรือเซิร์ชมโนรามาถวายค่ะ และได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ชื่อว่าก้างปลามโนราศิลป์ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2563 และครูผู้สอนก็ได้นำเสนอผลงาน Best Practice ไปเข้าประกวด ในหัวข้อกิจกรรมส่งเสริมและสืบสานการแสดงพื้นบ้านมโนรา โดยใช้หลักสูตรท้องถิ่น ก้างปลามโนราศิลป์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ จึงได้นำมาต่อยอด ในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นก้างปลามโนราศิลป์อย่างต่อเนื่อง ยิ่งเมื่อปีพุทธศักราช 2564 มโนราได้ขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกเป็นมรดกโลก ได้สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ลูกหลานชาวใต้ และในสถานศึกษาก็ได้เห็นความสำคัญของการเรียนมโนรามากยิ่งขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับโรงเรียนซึ่งมีหลักสูตรท้องถิ่นก้างปลามโนราศิลป์อยู่ ในหลักสูตรจะระบุการสอนมโนราตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แต่จะเน้นให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จะได้เรียนทุกห้องค่ะ ในเทอมหนึ่งก็จะเรียนท่ารำ 12 ท่าพื้นฐาน ของสายขุนอุปถัมภ์นารากร นักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบท่ารำ 12 ท่าของสายโนราอื่นๆได้ ได้เรียนรู้โนรากับวิถีชีวิตในท้องถิ่น คือวัดก้างปลา ซึ่งมีพระแม่แก่อันศักดิ์สิทธิ์ และมีวิหารทรงเสิร์ชมโนราหนึ่งเดียวในโลก เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชน นักเรียนสามารถเล่าให้ผู้อื่นที่สนใจฟังได้ค่ะ การจัดการเรียนรู้ก็ได้เจอสภาพปัญหาของผู้เรียน นักเรียนมีทักษะการรำการแสดงที่แตกต่างกัน จะทำอย่างไรให้นักเรียนขับกลอนมโนราและรำท่ารำได้ นักเรียนต้องมีความรู้และสามารถเล่าประวัติศาสตร์ชุมชนที่เกี่ยวเนื่องกับมโนราและวิถีชีวิตท้องถิ่น โรงเรียน วัด และชุมชน ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย 1. การวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ชื่อว่าหลักสูตรก้างปลามโนราศิลป์ค่ะ 2. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชามโนรา โดยมีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนชื่อว่าโมเดลท่ารำ และพานักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนคือวัดก้างปลาค่ะ 3. การนำแผนไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน 4. การประเมินและประยุกต์ใช้ได้จริง สำหรับผลลัพธ์นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในรายวิชามโนรา 1 สามารถรำท่ารำ 12 ท่า ของสายขุนอุปถัมภ์นารากร และสามารถเปรียบเทียบท่ารำสายโนราอื่นๆได้ นักเรียนสามารถเล่าประวัติศาสตร์ชุมชนที่เกี่ยวเนื่องกับมโนรา ประวัติของพระแม่แก่และวัดก้างปลา สามารถเล่าให้ผู้ที่สนใจฟังได้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนก็นำไปพัฒนาไปแสดงในงานสัมพันธ์ชุมชน หรืองานกิจกรรมในโรงเรียน เพื่อต่อยอดให้นักเรียนมีการพัฒนาที่ดีมากยิ่งขึ้น และถือได้ว่านักเรียนมีความรู้ความสามารถในการรำมโนรา จึงเป็นผลลัพธ์ที่ดีในการที่นักเรียนได้ช่วยการสืบสานการแสดงพื้นบ้านมโนราให้คงอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ